มากันที่อีกหนึ่งประเด็นนะคะ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการให้บริการทางการแพทย์ค่ะ โดยเฉพาะโรงพยาบาลของรัฐบาลนะคะ ที่มีประชาชนเนี่ยมาใช้บริการเป็นจำนวนมากในแต่ละวันนะคะ
ครับ
โดยในส่วนของคนไข้เก่าเนี่ยนะคะ ที่มีนัดตรวจเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะต้องมาใช้บริการนั่นก็คือการเจาะเลือดใช่ไหมคะ อย่างโรงพยาบาลศิริราชเองเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามีคนมาเจาะเลือดเนี่ยนะห้าร้อยคนต่อหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ ทางโรงพยาบาลศิริราชจึงได้มีการเปิดให้บริการเจาะเลือดแบบ Drive thru ให้กับผู้ป่วยเดิมนะคะ ที่มีนัดหมาย โดยสามารถลงทะเบียนจองคิวเข้ารับบริการได้ทางแอปพลิเคชันศิริราช Connect นะคะ โดยศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ได้กล่าวเปิดให้บริการเจาะเลือดผู้ป่วยแบบ Drive thru บริเวณพื้นที่เจ้าพระยา สิบ ไร่นะคะ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาไปจนถึง สิบสองนาฬิกาของทุกวันยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ โดยเปิดให้บริการทั้งหมดนะคะ หก ช่องบริการ สามารถรองรับผู้ป่วยทุกสิทธิการรักษาได้ประมาณ หกร้อย คนต่อวัน และสำหรับผู้ป่วยที่ใช้บริการเจาะเลือดแบบ Drive thru จะต้องเป็นผู้ป่วยเดิมที่มีนัดหมาย และสามารถลงทะเบียนจองคิวก่อนล่วงหน้า เพื่อเข้ารับบริการได้ทางแอปพลิเคชันศิริราช Connect นะคะทั้งนี้นะคะในเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ มีผู้ป่วยเข้ารับบริการเจาะเลือด ห้าหมื่น คนต่อเดือน โดยช่วงเวลาตั้งแต่ หกนาฬิกาไปจนถึง แปดนาฬิกาเนี่ยจะมีผู้เข้ารับบริการเฉลี่ย ห้าร้อย คนต่อชั่วโมง ทำให้ห้องเจาะเลือด ตึกผู้ป่วยนอกเนี่ยนะคะมีความแออัด จึงได้จัดให้บริการเจาะเลือดผู้ป่วยแบบ Drive thru เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ให้กับผู้ป่วย เรียกได้ว่าเป็นบริการที่จะช่วยลดเวลาแล้วก็ลดความแออัดได้ในขณะนี้ค่ะ
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆเลยนะ สะดวกสบายมากขึ้นค่ะ
ใช่ครับ